สวัสดีครับ เก่งจังเลย สวัสดีครับ <laughs> เล่นอะไร เล่นอะไร เล่นอะไรลูก แข็งแรงขึ้นแล้วเล่นแล้วเราอ่ะฮะ เอ้ยเด็กน้อยท้องป่องของเราเนี่ย หน้าตาสดใสแล้วเนี่ยหน้าตาสดใสแล้วเนี่ย เอ้ยดีขึ้นเยอะเลย อ้าว นั่งเรียงรายกันเต็มไปหมดเลย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จุงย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 ง ยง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 มือน้อยๆของใครวะ หลังข้าเพิ่งเฉดเหรอ หลังข้าเพิ่งเฉดเหรอดูตาสายตาเริ่มแจ่มใสขึ้นแล้วนะคะ ดูสายตาสิโอ้โหโอ้โห สายตาสิเด็กน้อย แววตาเดิมๆกลับมาแล้วนะ แววตาเดิมๆกลับมาแล้วนะครับ <laughs> อย่างน้อยขี้เล่นเหมือนเดิมกลับมาแล้ว จ๊ะเอ๊ะอันนั้น สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับเก่งจังเลยสวัสดีครับ <laughs> เก่งมากๆเลย สวัสดีครับ เก่งที่สุดเลยลูกเก่งมากๆเลยนะ ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ย เด็กน้อยเริ่มร่าเริงแล้วอุ้ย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  เก่งจังเลยลูก ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ยดูสิเนี่ยทำแล้วก็ทำ เอ๊ ทุกคนรักหนูนะลูกเนาะ แม่รักหนูทุกคนรักหนูเป็นห่วงหนู วันนี้ดีขึ้นเยอะเลยนะ วันเสาร์คุณหมอนัดไปตรวจเลือดใหม่อีกรอบนึงนะครับ มาเล่นกันเนี่ยเล่นขาแม่เล่นขาแม่ <laughs> มาเล่นขาแม่อุ้ยแม่ของเล่นมาให้แม่ของเล่นมาให้ มาแล้วมาแล้วของเล่นมาเล่นมาแล้วมาแล้วโอ้โหกระโดดใส่ของเล่นเลยวันนี้ <laughs> วันนี้กระโดดใส่ของเล่นเลย เฮ้ยวันนี้กระโดดใส่ของเล่นเลยเห็นแล้วชื่นใจ เห็นแล้วชื่นใจจังเลย วันนี้หนูคึกคักมากเลยนะครับ คึกคักมากๆเลย เมื่อวานนี้น้องจะไม่เล่นแบบนี้นะคะวันนี้น้องเล่นแล้วนี่เล่นแล้ว ก็สวย <laughs> คึกคักคึกคักใหญ่เลย คึกคักแล้วนะครับ โตมาเล่นเพื่อนหลานหน่อยเร็วโตมเอ้ย มาลิ ลิมาลิน้อย เก่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเล่นของเล่นก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รักและเป็นห่วงหนูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs>